เมากันให้แซดนักร้องสาววีนแตกกรี๊ดลั่นกองสะบัดตูดกลับบ้านแฉกันให้สนั่นลั่นทุ่งเลยกับนักร้องเสียงดีร้องโคตรเพราะแต่นิสัยโคตรสัสสัสเลยไม่พอใจอะไรก็ว่าวีนแตกกลับบ้านแถมร้องเพลงได้ทุกแนวใครกันเอ๋ยโดยบอกว่าการเป็นนักร้องที่ดีไม่ใช่แค่เสียงดีแต่มารยาทต้องมีด้วยไม่ใช่ว่าทำงานแล้วไม่พอใจเสียเซลล์หน่อยก็กรี๊ดกรี๊ดลั่นกองแล้วสะบัดตูดเดินหนีขึ้นรถกลับบ้านจริงๆฉันเป็นติ่งนางนะร้อง cover โชว์ acting ได้ทุกเพลงแต่พอรู้ว่าน้องทำแบบนี้ก็เฮ้อสงสารทีมงานเอ๊ะหรือว่าน้องอาจป่วยไม่สบายเลยรีบกลับแต่ก็นะจริงๆน้องสดใสน่ารักแต่พฤติกรรมแบบนี้น่าตีปรรำพึงรำพันเพื่อน้องผ่านมาเห็นแล้วบอกเหตุผลดีๆเตือนด้วยความเอ็นดูน้องอีกนิดก็ดีว่าแล้วนะแต่เราว่าเตือนมันไม่สนใจหรอกต้องให้แดกตีนถึงจะหยุดนิสัยแย่ๆ
ได้เหรอ
ไม่เข้าหูก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
ยาฮู